คิดถึงคนแก่คิดถึงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายายไม่ต้องท้ายมาถึงเทศกาลไหมเออมาทำไรช่วงเทศกาลที่หนึ่งบางคนนุท่ามาไหว้ต้นเป็นดูกเลว ให้เลี้ยงปวดโตนี่มันกระบอยบินไม่ใช่สนใจเลวพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ปลื้อเด็กใช่ไหมนี้ เดือนชิบนู่นแหละตามาไหว้หน้าโกดทีเดียวบางคนใจได้สนใจ ปล่อยให้คนแก่ๆนั่งเจ้าอยู่ที่นั่น
มา แล้วใครพามามาตากแดดตรงนี้ฝนกระตก
แล้วใครพามามาแล้วล่ะมาได้ล่ะ
อามา
แม่เลยนี่ล้านกูคนหนึ่งกับพวกกลับมาจากกรุงเทพอามา มึงอยากแม่เท่าตะ
เม็ด เมเท้าเมเท้านี่เดินไม่รอดแล้ว
แม่ เดินรถแต่ว่าเอ๊
นี่ใครซื้อไม้ไม้เมเท้าอ่ะ
มัน ชื่อเองไม่ต้องตายลูกหลานชื่อ
ไอ้ยาจับดีนะเมเท้า
จับดีไม่เหมือนที่ไหนหรือไม่มีที่ไหนเหมือนฉันไม่ใช่เที่ยวชื่อตามเทศกาลไหน
ไอ้ยาเรียมจังเมเท้า
ฉันชื่อของคนคอนโอ้
ร้านไรอ่ะเมเท้า
ไล่ไม้
ที่ไหนแล้วเรา
เมืองคอนนี่นนบ่อางนี่
แพงไม้ซักไม้ไรแพงเลยไปซื้อปันนี้ไม่ได้เมเท้าตรงหนาวอยู่แช่แล้ว
อ่า มาตึงชื่อลาโลโรยยีนไอ้ไอ้ฉันกินอย่างเดียวพอฉันเชื่อนี่เองเพลงไอ้คนไม่เชื่อมักบนว่าแพงนี่ฉันชื่อฉันเจบนไรเฮว่าเป็นเรื่องจริงเลยคนซื้อไม่บนคนบนนี่ไม่ซื้อพี่น้องเออคนซื้อเขาไม่บนเพราะไรอ่ะเพราะเขาได้มาสัมผัสของจริงๆได้มาเห็นกับตาว่าลายไม้เฟอร์นิเจอร์เมืองคอนนี่นะของเขาเนียบทุกงานแล้วดีทุกแบบพี่น้องเออคัดสรรไม้คุณภาพโดยเฉพาะไม้สักทองเฟอร์นิเจอร์ที่ทำด้วยไม้สักและมีลูกเล่นลูกจับทันสมัยโมเดิร์นนะพี่น้องนะโดยโกเนียวหรือว่าพี่พรเทพของเราวันนี้เราขับรถมาซ้ายถนนพัฒนาการคูขวางเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบ่ออ่างนี่ค่ะพอเลี้ยวเข้ามาถึงลายไม้เฟอร์นิเจอร์ก็อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมพรีเมียร์พี่น้องเออเปิดมากว่าสิบห้าปีแล้วโดยพี่พรเทพหรือว่าโกเนียวบริหารงานเองพี่น้องนะเลวโบกเลยนะเออพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาซื้อที่นี่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเพราะว่าของเขาเรียมจริงๆนะคะไม่ต้องรอให้ลูกหลานซื้อเลยเพราะว่าเขามาถึงจับมาถึงแลอีกอย่างหนึ่งโกเนียวพี่พรเทพของเราเนี่ยนะอธิบายดีมากนะตั้งแต่การผลิตไม้ทำแบบให้เล่เนื้อไม้ให้เล่ทุกมุมทุกอานูเลยว่าของเขานี่เนียบจริงซึ่งฉันก็ได้สัมผัสเล่แล้วว่าต่างจากที่อื่นพี่น้องนะของเรานี่มีน้ำหนักเนื้อไม้มากไม้แผ่นใหญ่ไม้เก่าไม้แท้ทั้งต้นพี่น้องบางที่นี่บางอันบางตัวเฟอร์นิเจอร์นี่นะใช้ไม้ทั้งแทงไม้ทั้งต้นในส่วนของนักสะสมนะพี่น้องนะมือสองเราก็มีให้ทานได้เลือกชมกันกันพี่น้องเออเราเน้นผลิตมือหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มีมือสองให้สำหรับนักเก็บสะสมเพราะว่าทีเนี้ยนะพี่บอลเทปบอกเลยว่าลูกค้าจะเข้ามาเล่เป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะการผลิตเนี่ยเราผลิตเองที่ร้านนะเราคัดเราทาสีไหม ลูกค้าต้องการแนวไหนแบบใดสามารถบอกทางร้านได้พี่น้องต้นเล่เตียงนะฉับชุกจริงๆไม้แต่ละอันแต่ละต้นนะพี่น้องนะเออหัวเตียงนี่บางอันเป็นไม้ทั้งแผ่นเลยพี่น้อง
พี่พรเทพบอกว่าเราจะใช้ไม้ที่มีอายุมากมาทำเฟอร์นิเจอร์นะคะเพื่อความแข็งแรงทนทานของเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
มีเพนพี่น้องเออไม่ไหวเป็นโตตู้เตียงชุดรับแขกโต๊ะทานข้าวนะตู้เสื้อผ้ามีครบหมดที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับประดาตกแต่งภายในบ้านในที่ทำงานโรงแรมหรือสถานที่ต่างๆค่ะใครที่บอกว่ามาจากยายหนวดเมืองคอนนะพี่น้องนะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ และจัดส่งฟรีเมื่อซื้อห้าชุดขึ้นไปทั่วภาคใต้ค่ะมาเลขกันได้ที่ลายไม้เมืองคอนพี่น้องเออ